อืมพี่น้องจ๋าเบิ่งนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ๋า เจอกันอยู่ทงหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า สิให้หรือสิหัวพี่น้อง อืมสิได้กินข้าวอยู่บ่ล่ะพี่น้องจ๋า ลมฝนมาบักแห้งหนึ่ง อืม พี่น้องพี่สั่งแบบนี้ บ่เหลือจักกะแตดเลยโอ้ ตายแล้วพี่น้องจ้า ขอกำลังใจจากพี่น้องแน่ สิให้ละพี่น้องเอ้ยลมมา มื้อเช้านี่ยังตั้งอยู่ได้ไหนี่พี่น้องจ้า โอ้ยลมหมดเลยผู้แนมไปพอปานสนามบิน บ่ได้มีต้นข้าวตังเลยพี่น้อง ป้าดตุ อืมเฮ็ดแนวใดบัดที่นี่ฮะ เฮ็ดแนวใด พี่น้องจ๋า โอ้ย อุกอ่างนอนหลับอยู่บ่น้อลมมาเธอเดียวมือนี่ฝน มันสิได้อยู่บ่พี่น้องซอยเบิ่งแน่ดูนี่ ข้าวเป็นมากเป็นห่วงแท้ๆ โอ้ย เฮ็ดแนวใดบาดนี่เฮ็ดแนวใดลมหมดเลยบ่มีบงตังเลย ป๊าดโต เมื่อกี้นี่ก็ยังพอมีกำลังใจจักหน่อยได้พี่น้องจ้า ฝนมื้อนี้ลด โอ้ยคือเป็นแนวนี้เนาะบาดนี่ คือเป็นแนวนี้ อืม ผู้ล้มหมดเลย พี่น้อง อืมบงนี่ก็ยังตังอยู่มือวานเมื่อก่อนนี่ ป้าดโต ลมเห็นหมดลมฝนโมเมนต์สิมาอีกแล้วบ่นี่ฮะ ป้าแบบนี้มันสิได้เข้าอยู่บ่ หึ พี่น้องว่าให้ดีใจเบิ่งดู ว่าให้น้าแป้งดีใจแน่พี่น้องจ้า มันหันเป็นห่วงแล้วได้มาหาบ่สุกนี่ อีกอาทิตย์หนึ่งมันก็ได้เกี่ยวแล้วนี่ฮะ อืม โอ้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 คือเป็นจังสีเนาะ บัดนี้ผัดเอารถเกี่ยวได้บัดทีนี้ฮะ รถเกี่ยวกับคนเกี่ยวพี่น้องจ๋า พี่น้องสิว่าแนวใดบัดทีนี้ฮะอืมผู้ บ่ได้มีข้าวตังเลยข้าวอืม แนมไปเบิ่งผู้ บ่ได้มีข้าวตังจักเม็ดเลยผู้ลงไปฮอดข้าวอันเหลืองๆผู้ โอ้ยตายแล้ว เฮ็ดแนวใดบัดทีนี้ พี่น้องจ้า มันสิได้อยู่บ่เว้าให้ดีใจเบิ่งดูพี่น้อง เว้าให้ดีใจแน่พอได้นอนหลับ โอ้ย ง่วงเข้ามันก็ตั้งขึ้นอยู่ได้มันสิได้อยู่บ่เนาะผู้ แม่นหมดเลยอืม โอ้ยตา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 ย ข้าวผัดซะแห้งใส่ข้าวเหนียวน้อย ข้าวเหนียวล้มหมดเลยบ่เหลือต้นตังเลยพี่น้องจ๋า บงผู้ห่วงนี้งามแท้ โอ้บ่ได้มีบงตังแนมไปฮะ ป๊าดโต เฮ็ดแนวใดบัดทีนี้ บงผู้ อืม โอ้ยได้ข้าวกับไข่แน่ข้าวมันตั้งงอขึ้นมาสุกกับไข่แน่ สาธุ เนาะพี่น้อง ข้าวมันอันตั้งข้อขึ้นมาสุกกับไข่แน่ โอ้ยเนาะเฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใด อ้วกอังสังขยาเด้อบาดนี่ มันสิตั้งงอขึ้นมาแล้วก็พ่อได้เกาะพ่อได้เอารถเกี่ยวเอานี่เนาะพี่น้องโอ้ย โอ้โอ้โอ้ตกคันแทหน้าโอ้ยหาคนเอ้ย โอ้ตาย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  ห่วงข้าวหันงามพี่น้องจ๋ามันหนักห่วงข้าวนี่ล่ะ ห่วงข้าวหันงามใหญ่ หึ งอลงงงอยู่ บัดนี้ต้นผัดสูงห่วงข้าวผัดใหญ่บาดทีนี้อ๋อไห้นี่บ่ได้ตังจากต้น ป๊าด แม่นหมดผู้ของผู้อื่นรอบข้างหันของเขาตั้งพี่น้องจ๋าของเขาหน้าดำ ของเขาหน้าดำหันบ่ล้มหลายปานใด ล้มอยู่หันล้มแต่บงสูงสูง ข้าวหน้าแป้งข้าวหน้าหน้าหน้าแป้งผัดหน้าหวานพี่น้องจ๋า หน้าหวานผัดงามสละปีนี่โอ้ย ปีที่แล้วคือบ่แบบนี้เนาะ เอาใจบ่ถูกเนาะพี่น้อง ปีที่แล้วหันบ่ได้ได้ข้าวเด้อ ปีนี้มาว่าใส่ปุ๋ยหลายก็บ่หลายได้อพี่น้องจ๋าพออัน หมดทงนี่จะกระสอบสี่กระสอบ โอ้ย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  เป็นพิสังแนวนี่บาด อืม ถ้ามันสุกกันทดเกี่ยวเกี่ยวบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง บ่แม่นสิได้เกาะเอาบ่โอ้ย โหมากัดงอตั้งขึ้นอยู่ได้ห่วงเขาค่ะมันสิได้อยู่บ่ เว้าให้ฟังดูพี่น้องจ้า ว่าให้น้าแป้งดีใจดูมันสิได้อยู่บ่นี่ห่วงข้าวตั้งสงกสงักขึ้นอยู่ได้ มันบ่ได้ล้มไปนำอัน มันบ่ได้ล้มไปนำขี้ดินได้พี่น้องจ้านี่ ห่วงข้าวมันงอขึ้นมาอยู่นี่ แนมไปมีแต่ห่วงข้าวฮะ อืม ลมก็แห้งบ่แม่นแมลงโอ้ เนาะจักสิแนวใดล่ะ ลมก็ลมหมดแล้วล่ะ ลมก็ลมมาโลด ฝนก็ฝนมาโลดบ่เหลือหยังละ พู อืมแม่นหมดพูแนมไปบ่ได้มีไฮตังเลยพูจนฮอดทางไตพูหน้านาแปงค่ะ อันที่ว่าตั้งๆขาวๆหันพูน หน้าเขาได้นะพี่น้องจ๋าเขาหน้าเขาตั้งอันนะฮะ เขียดทางผูกันหน้าเขาตั้งที่นอนนี่แม่นหมดละพูอืมต่อ ที่บงเป็นอันเขียวๆกับคันหน้าพี่น้องจ๋าเห็นบอกเป็นคันหน้าคันหน้าฮะ ป้า ดโต ตั้งตะบงที่มันพาดคันหน้านี่แล้วนี่ โอ้ยเฮ็ดแนวใดบาด เฮ็ดแนวใด โอ้ยตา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 ย มันสิได้เข้าอยู่บ่อีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้เกี่ยวแล้วก็โอ้ยตายละ อีกอาทิตย์เดียวพี่น้องจ้าเขาก็ขอเสียเกี่ยวละต้นเดือนพฤศจิกานี่ ข้าวเจ้านี่มันพอเกี่ยวละยายหารถอยู่เขายังบ่วาง นี่ ข้าวเจ้านี่อีกสองสามมื้อนี่คุณยายก็เกี่ยวแล้วละบัดนี้ก็ต่อเข้าก็ขอบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดแนวใดบัดทีนี้ฮะ เข้าก็ขอกะ โอ้ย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  อุกอังเด้ผู้ สิบ่ให้มันเสียดายจังได้ห่วงเขาพี่น้องจ๋าห่วงผู้ ป้า เข้างามเข้างามห่วงเขานี่เบิ่งผู้มันพาดให้หน้าอันนี้มันลงบ่จำ มันลงบ่ได้อันนี้ซุ่มที่มันลงได้ผู้มันพาดมาโอ้ย ตายตายตายพี่น้องจ๋าสิได้เข้าอยู่บ่ เว้าให้ดีใจดูพี่น้องจ๋าขอกำลังใจเนี่ยเถอะ ได้อยู่สะดอกเนาะพี่น้องเว้าให้น้าแป้งดีใจแน่ ได้อยู่ครับได้อยู่ค่ะกะเว้าเด้อพี่น้องจ้าเดี๋ยวมันก็ตั้งขึ้นเนาะโอ้ยบงผู้ แม่นหมดเลยนะนะแปลงผู้จนฮอดคันท้ายคันแทใหญ่ตัวพูนผู้ ฝากทางผู้กับข้าวขาวตังสบลบสบเล็บอยู่เขาดำเอา โอ้ย